ก็มี น็อกแล้ว ข้อยก็เลยบ่ได้ขึ้นไลฟ์จักเที่ย อั่น ทางเดียวข้อยก็ได้ อั่น อันนั้นแล้วได้เงินแล้วล่ะได้จักเหรียญแล้วบุนี่ข้อยบ่ได้ขึ้นไลฟ์เลย ญ้อนหยังญ้อนโทรศัพท์ข้อยมันพังเที่ยงนั้นเที่ยงที่ข้อยเฮ็ดเรียวกับกับเฮ็ด อั่น YouTube YouTube ช่องป้าเดือนสองข้อยก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์ เพราะว่าโทรศัพท์ข้อยพัง มีเงินอยู่ดอกแต่ว่าข้อยแฮ่งเอาไปให้พ่อเอาไปเอาไปให้แม่ให้ อั่น ซื้อนมให้หลานกินเบิดข้อยเลยบ่ได้ อั่น ซื้อโทรศัพท์พู้นล่ะเงินเหลือกระเป๋าหลายหลายบัดนี้ค่อยสิซื้อ ค่อยสิซื้อโทรศัพท์ เว้าเรื่องเงินมีอยู่ส่งไปบ้านเบิดส่งไปให้ค่านมส่งไปจ้างเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้ ส่งไปค่าน้ำค่าไฟอีแม่เบิด ข้อยก็เลย อั่น เหลือแต่พอได้อยากได้กินข้อยก็เลยบ่ได้ซื้อโทรศัพท์ เดี๋ยวข้อยเก็บเงินไว้เกินเดือนละพันละพันก่อนข้อยค่อยสิซื้อโทรศัพท์ครบพู้นล่ะค่อยค่อยซื้อ ซื้อบ่แพงดอกสามพันกว่าข้อยไปเบิ่ง สามพันกว่ากว่านี่ล่ะข้อยสิเก็บเงินไว้จักสี่พันข้อยไปซื้อโทรศัพท์อยู่ เก็บไว้อีกจักหน่อยก่อน YouTube ข้อยก็ยังบ่ทันได้เงินจักเที่ยอยู่พี่น้องเอ้ย ได้มา อั่น แต่โดนโดนแต่เดือนสิงหาพู้น จนว่าเดือนนี้เข้ามาข้อยยังบ่ทันได้ครบร้อยเหรียญอยู่นี่ ผู้ใดมาเติมให้ข้อยครบร้อยเหรียญแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยหัวแต่ได้ อั่น ห้าสิบเหรียญกว่ากว่าหนึ่ง ห้าสิบกว่าเหรียญ ห้าสิบแปดเหรียญนี่ล่ะ มื้ออื่นอัปเดตก็สิได้ห้าสิบเก้าเหรียญอยู่ดอกบ่ทันได้พอหกสิบอยู่พี่น้อง ขาดอยู่อีกหลายเหรียญอยู่ก็สิพอร้อย ข้อยว่าโอ๊ย <coughs> โอ๊ยขอโทษขออภัยเสลดพันคอ ข้อยว่าจั่งซี้ อั่น โอ๊ย อั่น พอร้อย อั่น เดือนเมษาแหน่ไคข้อยสิได้เมียบ้านเดือนเมษาข้อยสิได้เอาเงิน YouTube ไปสู่แม่ข้อยกินหมูกระทะว่าซั้นดอก <laughs> ไป อั่น ซื้อหมูกระทะมากินว่าซั้นดอก มา อั่น อันนั้น ยังบ่ทันได้ อั่น ครบร้อยอยู่ เขาเจ้าล่ะได้คุเดือนคุเดือนข้อยล่ะบ่ได้คุเดือนดอก คลิปเราบ่ปังเราเลยบ่ได้คุเดือนเขาเจ้าได้คุเดือนคุเดือนคุเดือนลางคน ข้อยเห็น อั่น ข้อยไปเบิ่งช่องเขาเจ้าเขาเจ้าว่าเห็นเขาเจ้าเว้าว่าได้คุเดือน <laughs> ว่าแล้วมันไล่ข้อยลงอีกแล้ว <laughs> อั่น ช่องนั้นข้อยขึ้นยาวเลยเด้อ อั่น คุณพี่สนธิวิทย์เอ้ย น้องข้อยก็ไปบวชอยู่พู้นล่ะทาง อั่น ลาดหลุมแก้วพู้นล่ะทาง อั่น ปทุมธานีลาดหลุมแก้วพู้นล่ะน้องข้อยไปบวชอยู่พู้น เดี๋ยวข้อย อั่น นั่นจักหน่อยก่อน ข้อยจั่งค่อยสิไปยามน้องข้อย เลาอยู่วัด อั่น อิหยังบุข้อยก็ลืมชื่ออีกแล้วล่ะ ว่าสิบอกก็ลืมแล้ว อิหยังน่ะ อั่น พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าขอเชิญป้าเดือนมาบ้านสนธิวิทย์ บ้าน บ้านผมด้วย <laughs> วัน วันที่ <laughs> เก้าโมงเช้านี่ โอ้ ไปฟังพระเทศน์ติ <laughs> ไปเปิดพระเทศน์ติ <laughs> มื้อนี้บ่ทันได้ไปอยู่ บ่ทันได้ไปอยู่ คาขึ้นไลฟ์อยู่เนาะ เดี๋ยวอันนั้นสิไปให้เด้อคุณสนธิวิทย์เอ้ย ขอบคุณหลายหลาย เดี๋ยวสิไปให้ เดี๋ยวสิเอาไปถิ้มไว้ให้ เอาไปเปิด เปิด อั่น มื้อนั้นก็ไปเปิดเบิ่งพระเทศน์จนจบพู้นล่ะ ไปฟังพระเทศน์หลายกัณฑ์อยู่ <laughs> ฟังพระเทศน์หลายกัณฑ์ มันผู้ใดน้อนี่เนาะ โอ๊ย สวัสดีค่ะสาวดา สวัสดีเด้อสาวดา ป้าเดือนเปิดสองบ้านเดะสาวดา เดี๋ยวให้เบิ่งหน้าป้าเดือนก่อน อั่นทางพี้ป้าเดือน เขาอันนั้นทางพู้น ป้าเดือนเฮ็ดอยู่ อั่น เปิดอยู่สองช่องตอนนี้ ขึ้นไลฟ์สองเคียงเลย อั่น ได้เงินไปน้อสาวดาได้เงินไปน้อ สวัสดีคุณพี่สนธิวิทย์ เอ้อ ไปเป็นมือ อั่น ไป อั่น จับมือ อั่น คุณพี่สนธิวิทย์แหน่เด้อ เลา อั่น ไลฟ์ตั้งแต่พร้อมข้อยเลายังบ่ทันได้ผ่านอยู่คุณพี่สนธิวิทย์